เตรียมจ่ายเงินเยียวยานายจ้างลูกจ้างม.33 ที่เพิ่มเติมมาจาก 3 จังหวัด 9 สิงหาคมนี้ลูกจ้าง 272,746 คน นายจ้าง 19,213 ราย วงเงิน 1,522 ล้านบาท นายจ้าง 841 ล้านบาท และลูกจ้าง 681 ล้านบาทนะคะ ผู้ประกันตนม.33 นะคะ มีจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยานะคะ เตรียมรับเงินเยียวยานะคะ 9 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเงินเยียวยานะคะ ผ่าน www.sso.go.th นะคะว่าระบบผูกพร้อมเพย์หรือยังนะคะ บัญชีของเรา วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ 2564 นายชูชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ เปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยานายจ้างลูกจ้างมาตรา 33 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยานะคะ จะโอนเงินในวันที่ 9 สิงหาคมนี้นะคะ ธนาคารและหน่วยบริการอื่นที่เป็นตัวแทนให้บริการชำระเงินได้แก่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา พร้อมที่จะเปิดให้บริการอีกครั้งภายใต้ชื่อเซนเพย์พาวเวอร์บายบุญเติมนะคะ โดยจะสามารถชำระเงินสมทบผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสบิ๊กซีไปรษณีย์เทสโก้โลตัสสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ชำระเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หรือธกส. บัญชีพร้อมเพย์ผูกหมายเลขบัตรประชาชนกันหรือยังคะ ส่วนนายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนเช่นกัน และนายจ้างสถานะ ส่วนนายจ้างบุคคลธรรมดาจะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนเช่นกัน และนายจ้างสถานะนิติบุคคลจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารตามชื่อนิติบุคคลนายจ้าง โดยผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาได้ที่ www.sso.go.th นะคะ หรือโทรศัพท์สายด่วนประกันสังคม 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 บริษัทห้างเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์จำกัด ขอหยุดการให้การบริการรับชำระเงินสมทบกองทุนนะคะ ประกันสังคมผ่านเคาน์เตอร์เซ็นเพย์ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปนะคะ เพื่อปรับปรุงระบบจุดให้บริการรับชำระเดิมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอแสดงความดีใจกับ 3 จังหวัดด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดฟังแล้วค่ะคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ